พ่อค้ามันเต็มแล้ว
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
แม่ค้า อ๋อ
แม่ค้าเต็มแล้ว
เต็ม ไม่มีที่จะให้ลงเนี่ย
จริงป่ะเนี่ย
พูดเรื่องไง
ตอนนี้
วันนี้เต็มแล้วเหรอ
จะงดรับของกินก่อนใช่ไหมครับ
ของกินไม่เอาเอาของใช้
เอาให้กระจ่างเลย
มันเต็มหมดแล้ว
ครับคือของกินไม่รับแล้ว
มันอย่างละสองเจ้าแล้ว
ก็คือตอนเนี้ยของกินเต็มแล้ว
อยากได้ของใช้
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากมานำเสนออะไรก็มาหาเขาเลยนะเบอร์โทร
ให้เขาพิจารณาอีกทีหนึ่ง
094 667 3888
ตื่นยังวะ
จำไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้
ตื่นหรือยังเนี่ย
เบอร์ที่มึงให้กูจำไม่ได้
ตื่นหรือยัง
094 667
มา
667
8
3888
38888
8 3 ตัว
เออ ตัว
นะคนไหนอยากรู้ว่าขายอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างโทรมาหาพี่ป๋องเลยนะ
ขอบพระคุณครับคุณวัน
ลูกค้า
คุณป้อมบอกป่องพันล้าน
สาธุดิ
FC บอกป่องพันล้าน
เลย
สาธุ มาร้านแรกก่อนเลยร้านแรก ร้านแรกเอาลีลาดีๆหน่อยเอา เร็วๆ เอาร้านแรกเลยร้านแรก
ร้านแรกต้องมี
ร้านแรกก่อนเลยร้านแรก
ไปหัวเราะ มะพร้าวค่ะ
ระวังมือระวังมือ
ที่ป๋องตื่นยัง
ทำไมมะพร้าวสีแดงอ่ะ
ค่ะ อันนี้โบค่ะสีแดงอันนี้โบนะคะ
โบสีเหลือง
อ๋อสีเหลืองเหรอคะ
น้ำมาชิม นี่น้ำมะพร้าว ก็จะหวานถึง เท่าไหร่นะลูกเท่าไหร่
ลูกละ20 บาท
ลูกละ20ไม่แพง
คุณป้อม คุณแตงกินยายัง
อร่อยมาก
อ๋อกินแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่เป็น
ชื่นใจ ไม่เอาหลอดได้ไหม
โพสค่ะ
ยกสด
เป็นไงพี่
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
คุณปานิชบอกของถูกขายดีอร่อยค่ะ
เฮ้ยหวานนะหวานน้ำหวาน
เอาอะไรจ้า
หวานชื่นใจเลยน้ำมันเนี่ย
เลือกเลยครับเลือกเลยลูกค้ามาเลยครับ
เอา20 บาทเอาแช่เย็นไว้ก่อน
ได้
เอาเหอะ เอาแล้วแช่เย็นไว้นะ
อยากรับเลยอ่ะ
ไม่อยากรับ ไม่อยากรับเลย ตีดิ เร็ว20 บาทแช่เย็นไว้แล้วก็เอาไปด้วย
คะ
น้ำมันยังไม่เอามันเย็นๆหน่อย ขายน้ำอ้อย
ใช่เขาขายดี
ลองกอง ขายดีจนบอกว่าเดี๋ยวบ้านมาอยู่แถวนี้แล้ว
จะไม่กลับแฟนหลิวหรอ
จะไม่กลับอยู่แถวนี้แล้ว จองไว้แล้ว ปลายนาตรงนู้นน่ะ
ได้ครับ
ฮะ
มาก็ตั้งใจขาย
ตั้งใจเฮ้ย
พี่ยาลองแกะให้ดูหน่อยดิแกะให้ดูหน่อย
อะไร
แกะให้ดูหน่อยดิ
นี่ร้านเนี้ยขายดีทุกวัน เพื่อนทุกวันน่ะร้านเนี้ย จริงๆ เนี่ยดูลองกองก็ดิ วันนี้มา100 โล
500 โล
คนห้าสำรานบอกว่าอยากกอดพี่ยาจัง
มาเลยมากอดพี่ยา
เอามากอดที่เออเป็น
วันนี้เขาบอกว่าเอามาแค่500 โลเองนะ เอามาแค่500 โลนะรีบมานะ
คุณนิดาบอกว่าไปเมื่อวันอังคารเดี๋ยวไปอีกนะคะน้ำพริกซื้อมาที่2
มา
กระปุกหมดแล้วน้ำปลาหวานอร่อยมาก
เนี่ย ใช่
ที่ป่องคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน อร่อย
กำไรไม่เยอะ เจ็บเลยจ้ะชิมได้เลย
คน15 บาท
เรียก
เอามา8 ริ้วมาจาก
ตั้งแต่ขายวันแรกจนถึงวันนี้ยังขายเหมือนเดิม
ยังขายอยู่นะเปียกปูนยังอยู่นะ
เป็นตัวที่ขายดีอะของแปดริ้ว
ขนมชั้นก็15 บาทเอามาจาก8 ริ้วอันเนี้ย
ไม้เหล็กบอกลองกองอร่อยหวานไม่มียางเลย
ใช่
ใช่
ลองกองอะโล25 บาท
มีแต่ลูกค้าชมถ้าลองกองเนี่ย
ใช่
หวานมากเลยร้านนี้คุณน้ำบิวตี้บอก
ซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้เย็น
แล้วขายดีทุกวันเลยร้านเนี้ย ขายดีทุกวันเลยนะ พอมาสัก 3-4 โมงเย็นเนี่ยไม่เห็นแล้ว
ส่วน
พี่ใต้ก็ส่งมาให้
อ๋อนี่คือพี่ใต้ส่งมา
พี่ใต้ก็ส่งมาให้ ขายดีขายดีร้านเนี้ย อันนี้15 บาทแล้วก็ ร้านข้าวหลามเอา ร้านอยู่นะ
ข้าวหลามเจ้าแรก เจ้าเดียวเจ้าสุดท้ายค่ะยังอยู่ไม่ไปไหน
ใช่ข้าวหลามก็ไม่ไปไหนเจ้าเนี้ยอยู่ทนอยู่นานอยู่อึด
อยู่ทน
แม่น้องใบเตยว่าน้ำพริกพี่ยาอร่อยทุกรสชาติเลย
อร่อยอร่อย มาชิมเลยแล้ววันนี้พี่ยาจัดโปรนะ20 บาทนะน้ำพริกอ่ะ
เอาวันนี้ก็จัดเหรอครับ
วันนี้ก็จัดนะมากันเลยนะ
เห็นลูกค้าบอกว่าจัดเฉพาะวันอังคารพุธพฤหัส
เปล่าพี่ยาจัดให้วันนี้เป็นวันหยุดเอา
อ๋อ
เป็นวันหยุดยาวพี่ยาก็โอ้ละ20วันนี้ยังมีอยู่นะ
อ๋อคือวันนี้ก็ซื้อได้
พี่ยาจะจัดมันทุกวันแล้ว เธอเขาบอกว่าให้จัดทุกวันเลยได้ไหม บางคนเขาอยากมาเสาร์อาทิตย์ไงเขาก็ไม่ได้ไงกระปุกละ 20เดือนเอาไปเลย
อ๋อไม่ได้ อ๋อมาทุกวันก็ได้ทุกวัน
เดือนนี้มาเลยทั้งเดือนกระปุกละ20 เดือน
คือบางวันคนธรรมดาวันธรรมดาไม่ว่างกัน
ใช่เขาว่างเสาร์อาทิตย์
ก็รับไปทำอาชีพเสริมที่เขามาไม่ได้
ลอตเตอรี่
เรียกปูของฉันน่ากินค่ะ
โอ้ย อันนี้อะไรไปส่องเลยไปส่องร้านนี้หน่อย
เค้กคามี
เข้าไม่ได้
ฝั่งรถพี่เข้าฝั่งรถเข้าฝั่งรถ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เอามา ร้านนี้ลอดช่อง ขายดีเหมือนเดิมเนี่ยดูหน้าตาดิ
หน้าตาไอ้ ครับ
ลอดช่อง
อ๋อ
หน้าตาดีลอดช่องหน้าตาดี แล้วก็ขายดีแล้วเนี่ย
คุณสมคิดบอกว่า แล้วพี่ยา
เคยกินร้านนี้มั่งคอมเมนต์มาหน่อย ร้านนี้อร่อย
ใครเคยกินบ้างพี่ยาถามว่า
อร่อยนะร้านนี้นี่มาดูดิ
ถูกป้าหวานปกตินะ
ดูดินี่ นี่ดูของเขาก่อน นี่ดูเส้น
เจ้านี้อร่อยมากพ่อค้าพูดจาดี
ไป อ่ะ ใช่เจ้านี้เขาบอกว่านิสัยดีมาก
ขอบคุณครับ
ไปเจ้าอื่นต่อให้เขาขายก่อนเขายุ่งอยู่ เจ้านี้ หมูอะไร คอหมูย่างนะคอหมูย่าง
คุณชี้นายบอกเคยกินค่ะอร่อย
อร่อยร้านเนี้ย อันนี้คอหมูย่าง
ใช่ค่ะ
ไปคอหมูย่างก็มา เกี๊ยวทอดก็มา ทอดก็มา
ท่านครับ
เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอด ชิ้นละ2 บาท
คุณคุณรัตบอกอร่อยค่ะเลย
ชิ้นละ2 บาทมา
อ๋อแม่น้องมาเหรอ
ไหน
ง่วงครับพี่ยาตะโกนเรียกเลย
แม่น้อง แม่น้องอยู่นี่ อยู่ด้านนี้
แม่น้องเห็นไหมครับ
เขาไม่เห็นนะ
สวัสดีครับแม่น้องสวัสดีครับ
มานี่ <laughs> พี่อะไรสดอยู่ ไป เร็วเร็วเร็วไปรอ
กินก่อนกินก่อน
พี่อะไรสดก่อนนะมา พี่อะไรสดก่อน
จะไม่บอกว่าเดี๋ยวรอให้ทุเรียนเยอะๆจะมา
อันนี้อะไรกล้วยทอด20
สั่งที่อร่อยมาก กล้วยทอด
พี่อาจจะไปเที่ยวอะไรนะ ป่าละอู
มาละอู
ทุเรียนป่าละอูวันจันทร์เนี้ยพี่อาจจะขึ้นไปบนเขาป่าละอูเพื่อที่จะไปดูทุเรียนป่าละอู อยากให้ทุกคนได้กินมันอร่อยเดี๋ยวพี่ยาไปชิมก่อนนะ ถ้ามันอร่อยแล้วเดี๋ยวพี่ยามาขายที่โรงงานให้ทุกคนได้กินเพราะว่าเขาบอกว่า ทุเรียนป่าละอูเนี่ยถ้าจะต้องเอามาขายต้องมีใบรับประกันจาก
สวน
ไอ้เนี่ยที่เขาทำกันน่ะ จากกระทรวงอะไรพวกนี้แหละ ต้องมีใบรับประกันด้วยนะเดี๋ยวเราจะมา เราแวะ ใช่มันต้องมีใบรับประกันเราจะมาขายอ่ะใช่ เดี๋ยวเด็ก
ทุกคนเลยด้วย
อันนี้โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลย เอาให้เขาส่องให้หน่อยพี่นาทีส่องนี่ ส่อง
นี่ดูครับ
ดูดิ
นี่เป็นมันเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยเอานี่เลยเหรอพี่
อันนี้ให้ดู
ให้ดูให้ดู
เป็นชั้นเป็นอะไรแบบนี้นะ
หมู
รู้เลย
ที่แบบว่า3 ชั้นจริงๆดูดิ โอ้ย5 ชั้นเลยมั้งเนี่ย ดูดิมันน่ากินมากเลยหมูกรอบร้านเนี้ยดูดิ นี่นะ มากเลยร้านเนี้ยดูดิ น้ำจิ้มเดี๋ยวนี้เราไม่ทำให้แล้ว เอง <laughs> ใช้สูตรพี่ยาใช่ไหมดีแม่ ดูน้ำจิ้มเขาเด็
ใช้สูตรพี่ยาอยู่ค่ะ
เนี่ยดูเด็สูตรพี่ยาจะต้องเข้มข้นแบบนี้ น้ำจิ้มหมูกรอบเนาะไป
FC พี่ยา
จ้า
บอก
จ้า
มาประจำเลย
เท่าไหร่นะข้าวขาหมู
นี่
โอ้ บังเอิญนะ ข้าวขาหมู20เขาให้เยอะเหมือนเดิมอ่ะ ให้เยอะกว่าเดิมด้วยนะอันนี้เราบังเอิญเดินมาเจอเนาะ เขาให้เยอะกว่าเดิมอีก ดีไหมดีไหม มาบ้านเราแล้วบอกได้อิ่มอ่ะได้กินของถูกและดี มาบ้านนี้ต่อ ปาดขนม พูดเองเลยพูดเองเลยบ้านเนี้ย ละ20
ละ20ครับ
ของละ20เค้ก เขาเรียกเค้กอะไร
เอ็กแคคเกอร์ครับพี่ยา
แครกเกอร์10ดูดีหน้าตาดีมากเลย
เดิมครับเหมือนเดิม
คุณเค้กคามีโกบอกว่าข้าวขาหมูอร่อยมาก
เต็มเลยอ่ะ20 บาทล้นกล่องเลยอ่ะดูเลย
20 บาท
20 บาทเหมือนเดิมยังอยู่
แต่ว่าไปขายได้นะ
ได้ครับ
แค่คุณบอกว่าหมูกรอบ